สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมานำเสนอวิธีการป้องกันนะครับ ก็จะเป็น หม้อแกงนะครับ ปกตินะครับถ้าเราอุ่นไปแล้ว บางครั้งนะครับ พออุ่นเสร็จนะครับ แกงที่เราอุ่นนะครับก็จะบูดนะครับเราก็ไม่รู้ว่าสาเหตุมาจากอะไรนะครับ ก็ง่ายๆนะครับก็คือจากไอน้ำนะครับ จากที่เราอุ่นนะครับ เพราะว่าไอน้ำมาเกาะที่บริเวณ ฝานะครับ แล้วก็ตกลงไปใน แกงเรานะครับก็จะทำให้เชื้อแบคทีเรียนะครับที่อยู่กับ ฝาหม้อเรานะครับ ผสมลงไปด้วยนะครับก็เลยไปผสมใน น้ำแกงเราครับทำให้ แกงเราบูดเร็วนะครับ สาเหตุที่เชื้อแบคทีเรียนะครับบางท่านก็บอกว่าเขาก็ล้าง ฝาหม้ออย่างดีนะครับทำไม ยังมีแบคทีเรียอยู่นะครับ ก็ บอกนะครับง่ายๆนะครับก็คือแบคทีเรียนะครับก็จะอยู่ในซอกนะครับตรงปุ่มนะครับของฝาหม้อเรานะครับ นะครับข้างบนนะครับก็จะอยู่นะครับอยู่ข้างในนี้นะครับ เราล้างสะอาดยังไงนะครับขัดบริเวณนี้ยังไงแต่ว่า แบคทีเรียนะครับเขาฝังอยู่ข้างในนี้นะครับ เรามีวิธีการแก้ไขง่ายๆนะครับ โดยการใช้เป็นแปรงสีฟันเก่านะครับที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับเอามาทำความสะอาด แล้วก็เราจะทำการขัด บริเวณนี้เลยนะครับเน้นบริเวณนี้ก่อนนะครับเพราะว่า แบคทีเรียนะครับจะสะสมอยู่ ใต้ปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็บางท่านก็อาจจะ ถามว่า แล้วโดนความร้อนแบคทีเรียไม่ตายเหรอ นะครับ แบคทีเรียตายครับแต่ว่าเขายังเหลือสเปิร์มอยู่นะครับ ก็จะทำให้ โดนน้ำแล้วก็ผสมลงไปใน น้ำแกงเรานะครับก็จะทำให้บูดนะครับ แล้วก็จะใช้ น้ำยาล้างจานนะครับขัดนะครับ เราจะเน้นตรงจุดนี้นะครับถ้า บ้านใครนะครับที่มีปัญหานะครับ เราขัดเข้าไปข้างในนี้ครับเพราะว่าขนแปรงของ ขนแปรงนะครับก็จะ ขัดได้เข้าไปในซอกนะครับ ถ้าเราใช้สกอตไบรท์นะครับหรือฝอยนะครับก็จะ ไม่เข้าไปข้างในนะครับบริเวณข้างในใต้ ปุ่มนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ มี เหล็กบางๆงัดขึ้นมาสักหน่อยก็ได้นะครับ ครับขัดแบบนี้ครับแล้ว ปัญหาที่ทำให้แกงระบูดนะครับ ก็จะหายไปนะครับ ง่ายๆนะครับ แก้ไขแบบนี้นะครับ ขัดเข้าไปข้างในนะครับ พยายามให้ขนแปรงนะครับ เข้าไป ใต้นี้นะครับ เวลาขัดพยายามนอน ตัวแปรงสีฟันนะครับ เพราะว่า ขนเขาจะได้เข้าไปข้างในนี้นะครับทำความสะอาดได้นะครับ ก็สามารถใช้ได้กับหม้อหุงข้าวนะครับ ที่ บูดง่ายบูดบ่อยนะครับ ก็ใช้วิธีนี้นะครับ แต่หม้อหุงข้าวก็สามารถ ขันน็อตออกได้เลยนะครับ แต่ว่าฝาหม้อแกงนะครับ มันจะ ขันออกไม่ได้นะครับ อันนี้ครับปัญหา เวลาเราอุ่น หม้อแกงเราแกงบูดนะครับ ก็จะหายไปนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ